นะครับโอเค เดี๋ยวเราจะ intro บทใหม่นิดนึงนะครับ เนื่องจากเวลาเราน้อยเราจะยังไม่ค่อยนิยามอะไร เราจะให้ดูตัวอย่างเป็นหลักก่อนแล้วกันนะฮะ คุณจะได้พอมองเห็นภาพว่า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 เวลาพูดถึงเรื่องกราฟเนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะครับ คือเอ่อหนังสือเล่มนี้ หนังสือเล่มนี้นะฮะมันออกมาตั้งแต่ปีประมาณเอ่อสองพัน สองพันสี่ สองพันห้าขอดูปีก่อน สองพันหก สองพันหก ยุคนั้นเนี่ย เอ่อมันไม่ใช่ว่าทุกคนก็รู้จักโซเชียลเน็ตเวิร์กใช่ไหมเดี๋ยวนี้ทุกคนก็รู้จัก Facebook Twitter อะไรเงี้ย เวลาพูดถึงกราฟเนี่ยยกตัวอย่างพวก Facebook Twitter มันจะเห็นภาพเพราะมันอันนั้นแหละมันก็คือกราฟ เวลาคุณใช้ Facebook แล้วคุณบอก Facebook Graph เอ พี ไอ เคยได้ยินไหม มันก็คือคุณก็ไปค้นว่าใครเป็น friend ใครอะไรเงี้ย การการเป็น friend กันในคือตัวอย่างของกราฟที่เห็นชัดที่สุดในสมัยนี้ก็คือเอ่อ โซเชียลเน็ตเวิร์กนะคุณก็จะเห็นว่าเอ่อ ผมจะยกตัวอย่างให้คุณดูก่อนแล้วกันเนอะก่อนที่เราจะดูนิยามจริงคราวหน้า นะฮะ ตัวอย่างแรกก็คือพวกโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ ซึ่งเอ่อมันก็จะมีกราฟหลายแบบนะครับถ้าคุณดู Facebook นะครับ คุณก็จะมีความสัมพันธ์ของคนใน Facebook ใช่ไหมคุณก็จะมี user แต่ user แต่ละคน Facebook สมัยก่อนเนี่ยมันมีแต่เป็น friend กันเนาะ คุณก็ต้องมี request ไป ถ้าเกิดเขาตอบรับเป็น friend คุณ คุณก็เป็น friend เขาไปด้วยนะครับ ก็จะเป็น นี่เนาะ ก็คือเอ่อเป็น friend กัน ความสัมพันธ์ตรงนี้ relation เป็น friend กันนะฮะแต่ถ้าคุณมองว่า Twitter ถ้าเกิดคุณเป็น Twitter นะครับ มันไม่ใช่ละ Twitter เนี่ย มันเป็นคอนเซ็ปต์ของการ follow ใช่ป่ะ คือคุณตามเขาเขาตามคุณอะไรก็ว่า แต่ว่ามันไม่จำเป็นต้องไปกลับ คือคนนี้มาตามคนนี้ บางคนก็ตามกันไปตามกันมา บางคนก็ไม่ไม่ไม่ตามคนอื่น นะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของความสัมพันธ์บางอย่าง คือกราฟเนี่ยนะครับ ตัวมันเองเนี่ยมันเป็นวัตถุทางคณิตศาสตร์ที่ represent ความสัมพันธ์ระหว่าง ของนะครับ เป็น relation นะครับ ก็คืออย่างเช่น อันนี้ของที่คุณต้องการ represent ความสัมพันธ์ก็คือ user ความสัมพันธ์ก็คือเป็น friend กัน ลักษณะความสัมพันธ์ของใน Facebook เนี่ยมันเป็นแบบ อะไร เป็น symmetric คือถ้าคุณเป็น friend คุณคุณเป็น friend เขาเขาเป็น friend คุณเห็นไหมฮะถ้ามองในมุมนี้มองเป็นกราฟเนี่ยก็เป็นกราฟที่ไม่มีทิศทางคือถ้ามี การมีเส้นเชื่อมเอไอตรงนี้เราจะเรียกว่า edge นะครับหรือเส้นเชื่อม จุดยอดตรงนี้เราจะเรียกว่า vertex หรือว่าเรียกว่า node เดี๋ยวนิยามเราไปดูความหน้านะแต่ค่อยผ่อนภาพก่อน ตัวความสัมพันธ์นี้ไม่มีทิศทางก็ได้กราฟที่เป็นกราฟที่มีทิศทางแต่ว่าถ้าดู follow การ follow ใน Twitter เนี่ยจะมีทิศทาง นะเพราะฉะนั้นก็เอ่อสมมติว่าคุณคุณคุณบอกว่าคุณมีข่าวอะไรคนนี้บอกว่าโพสต์ข่าวถามว่าไอ้คนนี้สองคนนี้เห็นไหมไม่เห็น เพราะเขาไม่ได้ตามกันใช่ป่ะแต่ถ้าคนนี้โพสต์ข่าวคนนี้เห็นคนนี้เห็นแต่คนนี้อาจจะไม่เห็น แต่ถ้าคนนี้retweet คนนี้เห็น นึกออกไหมฮะมันจะมี concept ของเรื่องของ direction อยู่นะฮะอันนี้กราฟที่ได้จะเป็น directed graph เพราะฉะนั้นกราฟกราฟเนี่ยคุณมีของแล้วก็มีความสัมพันธ์ความสัมพันธ์นี่มีหลายแบบบางแบบก็เป็นแบบมีทิศทางบางแบบก็ไม่มีทิศทางใน Facebook เนี่ย ก็มี concept ของ follow แล้วใช่ไหมคือคุณไป add friend กูไม่รับแต่ว่ามึงมา follow กูให้อย่างเงี้ยก็อันนี้ก็เป็นเอ่อเป็นก็ลอกมาจาก Twitter ส่วน Twitter ก็ยังไม่มีอะไรที่มันสองทางมีไหมไม่น่ามีเนาะ โอเคอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของกราฟแต่ว่าจริงๆแล้วกราฟเนี่ยมันมีเรื่องอื่นที่ใช้อีกเยอะแยะเลยนะฮะ แต่ว่ายกตัวอย่างโซเชียลเน็ตเวิร์กนี้จะเห็นภาพนิดนึงเอ่อมีตัวอย่างอะไรอีกนะฮะผมจะไปแบบเร็วๆนะเนื่องจากเราจะเที่ยงแล้วนะครับ นะเราเห็นอะไรอีกนะฮะเอ่อ map เออเอาเอาเอาอีกตัวอย่างแล้วกันเออเวลาคุณเรียนวิชาในเกษตรเนี่ยมันจะมีแผนแผนวิชา pre ใช่ไหม prerequisite ใช่ไหมคุณต้องลงวิชานี้ก่อนแล้วก็ มีวิชานี้ต่อตัวนี้เช่น F discrete ก็มาลงวิชานี้ไม่ได้ใช่ไหม หรือ F อะไรไม่ได้บางวิชาก็จะมีตัวต่อหลายตัว วิชา pre เนี่ย จริงๆวิชา pre นี่ก็เป็นกราฟเหมือนกันนะครับเพราะคุณมีความสัมพันธ์ว่าวิชาไหนต้องเรียนก่อนวิชาไหนเนาะเอ่อถ้าเราออกแบบหลักสูตรไม่ดี มันจะเรียนจบไม่ได้ก็ได้เช่น ถ้าจะเรียนอัลกอต้องเรียน discrete ก่อนแต่ถ้าเราไปเขียนว่าถ้าเรียน discrete ก็ต้องเรียนอัลกอก่อนคุณก็ไม่มีทางเรียนจบ ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นกราฟที่ดีที่เป็นวิชา pre ที่ดีเนี่ยมันจะต้องไม่มีมันจะต้องไม่มีความสัมพันธ์ที่ไล่กันเป็น cycle คือคือแบบต้องเรียนนี้ก่อนนะเรียนนี้ก่อนนะเรียนนี้ก่อนนะเรียนนี้ก่อนเอาชิบหายแล้วเรียนไม่ได้แล้วเพราะมันขึ้นต่อกันกันเป็นวงกลมใช่ไหมอันนี้กราฟที่เป็นแบบนี้หนึ่งคือพวกวิชา pre เนี่ยกราฟมีทิศทาง เห็นไหมคุณไม่ควรจะแบบมันไม่ควร symmetric เนาะถ้าจะเรียนวิชานี้ก่อนก็ต้องเรียนวิชานี้ก่อนถ้าคุณเรียนวิชานี้ก่อนก็เรียน ก็เรียนไม่ได้ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นวิชา pre เนี่ยโดย concept แล้วไม่ควรจะ มันต้องมีทิศทางแน่ๆแล้วมันไม่ควรจะถ้าคุณจะเรียนจนจบอ่ะมันต้องไม่มี cycle กราฟนี่ก็มีชื่อพิเศษเขาเรียกว่า directed acyclic graph เราก็จะเรียนอัลกอริทึมที่ใช้ตรวจสอบปัญหาแบบนี้คือ ถ้าออกแบบหลักสูตรมา run ผ่านอัลกอเราตรวจได้ว่านักเรียนเรียนจบได้หรือเปล่า นะครับไม่ใช่ว่าเขียนหลักสูตรมาไม่อย่างมึนนะครับไล่ไปได้มาเอาเพี้ยติดรูนะครับ อันนี้ก็เป็นวิชา pre ก็เป็นกราฟเหมือนกันซึ่งจริงอันเนี้ยมันไม่ใช้มันไม่ได้ใช้กับเฉพาะการเรียนของเราอย่างเดียว พวก project management เวลาพวกโยธาสร้างตึกอะไรเงี้ยครับคุณต้องสร้างชั้นหนึ่งให้เสร็จก่อนใช่ไหมก่อนจะไปสร้างชั้นสองอะไรประมาณเนี้ยเขาก็จะแบ่งงานแตกงานเป็นเป็นร้อยร้อยอันเลยแล้วก็ต้องบอกว่าทำอันนี้ก่อนทำอันนี้ก่อนทำอันนี้ก่อนอันนี้ก่อนก็เป็นตารางเหมือนวิชา pre เหมือนกัน เขาก็ทำงานกันแบบนี้วิชา project management ของพวกโยธาเลยแม่งก็ต้องมาสร้างกราฟแบบนี้แหละแล้วเขาจะมีอัลกอริทึมในการหาเวลาที่ใช้ในการสร้างงานที่สุดอย่างเช่นปูคอนกรีตนี้ใช้เวลาสามวันอันนี้ต้องทำอันนี้ต่ออันนี้มันจะมีอัลกอริทึมชื่อ PERT ซึ่งจริงๆแล้วเป็นเราก็เรียนกันเราก็เรียนอัลกอริทึมเราเรียนวิธีการออกแบบที่ที่ได้ที่ได้อัลกอแบบนั้นเหมือนกัน นะก็เป็นการหา longest path หรือ critical path ในใน project management ของพวกโยธาก็ใช้กราฟเหมือนกันเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเอ่ออันนี้ บางทีเขาจะเรียกว่าเป็น dependency graph เหมือนเอ่อถ้าเกิดคุณใช้ใครใช้ Linux อะไรเงี้ยหรือว่าใช้ JavaScript ใช้ เอ็น พี เอ็ม เลยจะลงแพ็กเกจนี้ไม่ต้องลงอีกแพ็กเกจนี้ก่อนแพ็กเกจนี้ขึ้นกับแพ็กเกจนี้แพ็กเกจนี้ขึ้นกับแพ็กเกจนี้ ปรากฏลงไม่ได้เพราะนี้ขึ้นเนี่ยก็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 นี่เหมือนกันครับเป็น dependency graph เหมือนกัน นะครับเวลาลงแพ็กเกจในใน Linux อะไรเงี้ยหรือใน Windows อีกหน่อยอาจจะมีก็ก็จะมีเรื่องแบบนี้เหมือนกันนะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างของกราฟนะครับ เอ่อใครเคยใช้ Google Map บ้าง มีใครไม่เคยใช้ดีกว่า เนาะอาจจะมีคนไม่เคยใช้ครับเพราะว่า มีคนขับรถมาส่งทุกวันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราไม่ควรจะเรียก Google Map นะเป็นการสนับสนุนของ Google ไปโดยตัวแต่ว่าเป็น Map Map เนี่ยก็เป็นเป็นกราฟเหมือนกันนะครับถ้าคุณเอา Google Map มาแล้วซูมซูมซูมจัดๆอ่ะคุณจะเห็นว่าจริงๆแล้วมันมันจะเป็นแบบอย่างเงี้ยคือแยกแยกแยก แยกแต่ละเราก็มองเป็นจุดจุดเชื่อมกันแล้วก็จะมีว่าแบบ อันนี้วิ่งไปทางนี้ได้ เอ่ออันนี้แยกมาเป็นแยกไปนี้ได้อันนี้อันนี้ได้ คือคือถ้าเกิดคุณใช้ Google Map อะซูมเข้าไปอะมันมันจะเห็นว่าโครงสร้างข้อมูลพื้นฐานมันคือคือมีมีแต่แยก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 ซึ่งบางแยกมาอันมันไม่ได้เป็นแยกจริงถนนมาอันมันแบบมีมีตรงนี้ออกได้ก็คือมองสร้างเป็นกราฟออกมาได้ นะครับเราก็สามารถหาเส้นทางที่สั้นที่สุดด้วยบนกราฟพวกนั้นได้ก็เวลา Google Map หาหาผ่านว่าไปทางไหนเนี่ยมันก็ใช้ Algorithms แบบที่เราเรียนนี่แหละแต่เป็นเวอร์ชันที่ optimize กับกับ path มาแล้ว นะครับก็เป็นก็เป็นก็เป็น map map ก็เป็นกราฟเหมือนกันนะครับ มีอะไรอีกนะครับ จริงๆ ไม่ต้องเป็น Google Map หรอก map map ธรรมชาติจริงๆ เวลาคุณ ซึ่งไม่มีใครใช้แล้วอยากไปเชียงใหม่ต้องไปทางไหนก็เอาแผนที่มาดู หรือว่าดูในมอเกษตรจาก จากตึกเราเนี่ยจะไปกินอาหารโรงอาหารสาโคเนี่ยจะไปทางไหนก็ต้องดู map map ก็ฟอร์มตัวเป็นกราฟเหมือนกัน นะครับ เอ่อมีอะไรอีกนะครับ Social Network Communication Network Transportation Network อันนี้คือ Transportation Network นะครับ Social Network Information Network Communication Network นะครับ อะไรที่มีคำว่า Network เนี่ยแม่งเป็นกราฟหมดนะครับ Dependency Network แล้วก็มีอื่นเต็มไปหมดเลยนะครับ เอ่อ web page web graph ซึ่ง บางห้องแลบก็ชอบทำนะครับ คุณอาจจะต้อง เรียนอาจารย์บางคนก็ต้องไปเขียน crawler อะไรเงี้ยครับ ยังยังเขียนอยู่ไหมไม่ได้เรียนแล้ว ดูไปที่หน้าเพจนี้แล้วก็ เอช ที เอ็ม แอล มันลิงก์ไปหน้านี้ คุณก็ต้องเอาวิ่งวิ่งไปเก็บต่อ มีมีเพจนี้เพจนี้เพจนี้วิ่งไปเรื่อยๆคุณก็ได้ว่าเพจไหนลิงก์ไปหาเพจไหนอะไรเงี้ยครับ ก็จะเป็นอันนี้เป็น web graph นะครับ มี เอช ที เอ็ม แอล เพจ แล้วก็มีใครลิงก์หาใครอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าอันนี้ไม่ค่อยปัจจุบันไม่ค่อยไม่ค่อยนั่นมากแล้วว่าเพจต่างๆเป็น dynamic หมด แต่เมื่อก่อน ข้อมูลเพจมันไม่ได้เป็น dynamic มันแบบเป็นเพจธรรมดา พวก Google อะไรเงี้ยหาหาเพจของเรามันก็จะมี spider วิ่งวิ่งไปตามเพจต่างๆ ก็สร้างสร้างสิ่งที่เรียกว่าเป็นกราฟขึ้นมานะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมเอารูปให้ดูนิดนึงก่อนที่เราจะเลิกแล้วกันเนาะ เนี่ยมันก็จะมีรูปแบบนี้นะครับ ประมาณนี้ใครเชื่อมเพจไหนเชื่อมกับเพจไหนบ้างอะไรประมาณนี้นะครับเป็นกราฟ มันก็จะเห็นมองไม่ค่อยออกเลยมันเยอะนะครับ จริงๆมีเอ่อมีกราฟแบบอื่นๆนะครับ เช่น co-author graph คือคุณดูว่า คนทำงานวิจัยแล้วคนนี้ทำทำงานวิจัยกับใคร คนนี้ทำงานวิจัยกับใครก็ได้ได้ได้รูปมาเป็นแบบนี้อย่างเงี้ยครับ ก็คือคนนี้ทำงานคนนี้คนนี้ทำงานงานกับคนนี้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดคุณติดตามพวก popular mathematics หน่อยนะครับ มันจะมีเรื่อง Erdős number ถ้าใครติดตามพวก popular math นะครับ ก็จะมีนักคณิตศาสตร์ชื่อชื่อ Erdős เนี่ยนะครับ ก็ใครทำ paper กับ Erdős ก็เขาจะวาดกราฟว่าใคร ใครใครทำ paper กับใครก็วาดวาดรูปมาเป็นแบบนี้ ก็เป็นอันนี้ก็เป็นกราฟเหมือนกันนะครับ ใครทำงานกับใคร ใครทำงานกับใครนะครับ หรือ นักการเมือง นักการเมืองที่เคยอยู่พรรคเดียวกันก็จะมีเส้นอย่างเงี้ยครับ ก็ก็สร้างความสัมพันธ์ระหว่างนักการเมืองก็ได้ หรือเป็นความสัมพันธ์ระหว่างแบบเจ้าพ่ออะไรเงี้ย รัฐมนตรีนี้คือสร้างเป็นกราฟได้หมดเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็กราฟก็จะเป็นอะไรที่ที่เอ่อ ใช้ใช้งานได้เยอะนะครับ เพราะเพราะของหลายอย่างมันมันแสดงภาพภาพเป็นกราฟได้ หรือว่าจริงๆจะเป็นเอ่อเอออันนี้อันนี้อันสุดท้ายแล้วเนาะอันนี้ก็เป็นเอ่ออะไรนะ commit ใครเคยใช้ Git นะครับ ถ้าเคยใช้ Git นะครับ ไม่รู้จะได้เรียนหรือเปล่านะครับ Git เนี่ยมันจะบอกว่าเอ่ออะไรนะ commit อันนี้มาจากอันนี้อันนี้ใช่ไหมมันก็สร้างสร้างเป็นกราฟออกมาประมาณนี้เหมือนกัน ซึ่งกราฟที่ที่ได้จาก Git เนี่ยนะครับก็ก็จะไม่ก็จะเป็น directed acyclic graph เหมือนกันคือคุณ commit นี้คือคุณแก้โค้ดอันเนี้ยโดยขึ้นกับ commit อันก่อนใช่ไหมแต่มันมันไม่ควรจะทำเป็น loop ได้ ยกเว้นคุณผมไม่แน่ใจว่าคุณ hack hack ได้เปล่าทำให้มัน Git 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 commit graph เป็น cyclic อะไรเงี้ยลอง search ดูดิทำได้เหรอวะถ้า ไม่น่าได้ครับคือ คือโดยทั่วไปใช้งานจริงมันไม่ควรทำได้ แต่ถ้าคุณไป hack ทำได้ผมว่าน่าจะเท่อยู่นะครับ โอเค ครับ ก็น่าจะพอเห็นภาพไม่มากก็น้อยเรื่องของกราฟนะครับ จริงๆมันมีอย่างอื่นเยอะแยะเลยนะครับ เออจริง ๆ พวกเอ่อ ถ้าใครพวกทำ machine learning ครับ neural network แม่งก็เป็นกราฟ ใช่ไหม เอ่อ เนี่ยคุณก็ ตรงนี้ส่งต่อนี้นะครับ เป็นชั้นๆ ก็เป็นกราฟ เป็นกราฟเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นกราฟนี่เป็นเป็นโครงสร้างพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ที่มีประโยชน์มาก ซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วมันก็มี property อะไรหลายอย่างที่น่าสนใจ ข้อมูลหลายอย่างก็เก็บเป็นกราฟได้ครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรามาเรียนกันครับ วันนี้ผมก็จะทิ้ง intro ไว้ประมาณนี้ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ